สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะมามากินข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ยายจ๋าเพิ่งผัด ตับไก่ ผัดเผ็ดพริกแกงใต้ด้วยนะอืมมีตับมีกลิ่นนะคะมีถั่วนิดๆเนาะ รอแก้เผ็ดด้วยนะคะ กีวีเนาะผลไม้ช่วงนี้นะคะช่วงนี้สามีซื้อกีวีกับลูกพลับมาให้กินสงสัยราคาถูกพี่น้องจ๋า <laughs> มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ อ่ามีการกระแอมกระไอนะคะปู่อยู่ข้างๆขออภัยพี่น้องจ๋า มาอร่อยด้วยกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างวันนี้เนาะวันนี้เบลเยียมไม่มีแสงแดดเลยนะคะทั้งลมทั้งฝนเด็กๆไปโรงเรียนเนาะ อืม พริกแกงใต้ของแม่อ้อยที่เอามาไว้ให้หมดแล้วอืม ไม่รู้บ้านเราเบลเยียมใครทำพริกแกงใต้ขายบ้างเนาะนะคะ อืมหอมนะคะ มาจ้า อืมเผ็ดถึงใจ อืม พริกหั่นใส่เป็นกำๆเหมือนเดิมนะคะ ขนาดพริกแกงใต้แล้วนะอืม ไม่จี๊ดไม่ใช่ยายจ๋า ไม่แซ่บอยู่ไม่ได้นะคะชีวิตนี้เนาะอืม ต้องดึงอารมณ์ให้ไวอย่าเศร้านาน อืม ถึงกะปินะคะ ยายจ๋าผัดตัดกะปิเนาะ อืม เสียดายถ้ามีต้มยำสดร้อนๆลืมคิดนะคะเสร็จแล้วกินเลย มาจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ความคิดอยากกินไปทุกอย่างนะคะโอ้ยแต่ขี้ข้านเฮ็ดเด้อพี่น้องหมกก็อยากกินนะหมกไก่ <laughs> อืม เมนูสามีกับลูกนะคะวันนี้ก็เดือนนี้สปาเกตตี้เนาะ จัดการของตัวเองก่อนนะคะเพราะแซ่บๆแบบนี้ไม่มีใครกินด้วยนะคะ <laughs> อืม ก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่นนะคะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ให้หายหิว ให้อารมณ์ดี ให้มีความสุขแล้วเราก็จะมีอารมณ์ที่จะทำ อ่า สิ่งดีๆให้คนที่เรารักจริงไหมอ่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะสำหรับชีวิตยายจ๋าว่าเนาะ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเรือใช่ไหมคะ เรือที่จะต้อง อ่า แบกหรือว่าเขาเรียกว่าบรรจุเนาะ อ่า ดูแลคนที่อยู่บนเรือ อืม เราก็ต้องดูแลเรือให้เข้มแข็งนะคะ อืม ตอนนี้ยายจ๋าก็เช่นกันนะคะ ในครอบครัวเราเป็นแม่บ้านเนาะ อาหารเรามันไม่เหมือนใครด้วยแหละ <laughs> มันก็เลยลำบากนิดนึง <laughs> อยากกินอย่างต้องเฮ็ดกินก่อน <laughs> อิ่มแล้วเราค่อยจัดการนะคะ อารมณ์ดีแล้วค่อยถึงหาอาหารให้เขากินได้นะคะ บรรยากาศนั่งรอบวงจะไม่ค่อยเห็นนะคะพี่น้องจ๋า อืม ตับสดนะ ใช้ลูกสาวซื้อมาให้เมื่อวานนะคะ ต้องรีบทำนะใหม่ๆ อร่อย อืม เจอพริกเม็ดที น้ำตาแตกเลยพี่น้องจ๋า อันนี้ขนาดไม่ใช่ส้มตำนะ <laughs> อืม สดชื่น มีแหงจากฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ แต่ขอบอกนะคะ กินไม่ได้อย่าลอกเลียนแบบ เดี๋ยวสิเป็นลมหน้ามืดคือยายจ๋าเด้อ <laughs> ไม่ถึงกับเป็นลมหน้ามืดเฉยๆ <laughs> อืม วันนี้ยายจ๋านั่งฟังพี่เล็กพูดเนาะ ความรู้สึกเนาะ คนเราเนี่ยนะ หนีความทุกข์หนีปัญหาไม่ได้ หนีทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งที่เราเป็นไม่ได้ แต่ถ้าเราอยู่อย่างมีสติเนาะ อยู่อย่างเข้าใจนะคะ อย่าเสียเวลาโทษนั่นโทษนี่ หรือถามตัวเอง ในเรื่องแย่ๆที่เราทำไม่ได้นะคะ เติมพลังให้กับตัวเองที่จะลุกสู้ต่อไปตัวเรานี่แหละค่ะจะมีความสุข เนาะ ทั้งๆที่ทุกข์ก็ต้องยิ้มสู้ เพราะเรามีทั้งครอบครัว มีทั้งลูกๆ มีทั้งพ่อแม่ มีทั้ง หลายๆคนที่รักเรา เพราะฉะนั้นตัวเราจะต้องเข้มแข็ง อืม นะคะ ชอบมากๆเลยเวลาพี่เขาพูดเนาะ การที่ไปฟังเพื่อนๆพูดนะคะ อย่างอย่างครูแซนดี้เป็นพลังบวกเนาะ มันได้พลังแล้วเราจะเก็ตในสิ่งที่เราไม่ได้คิดนะคะ เปิดใจเนาะ เปิดใจลองเข้าฟังหลายๆคน ชีวิตถึงจะทุกข์ยากมองเขาซิว่าเขาผ่านพ้นมาได้ยังไง ยายจ๋ามองว่า ตัวเองทุกข์เหรอ ยายจ๋ายังไม่ได้ว่าตัวเองทุกข์เลยนะ เพราะคนที่ทุกข์ยากกว่าเรา ลำบากกว่าเรา มีปัญหามากกว่าเราเยอะมากมาย พอได้เข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ พอได้เข้า มาคุยกับหลายๆคน ยายจ๋าถึงรู้สึกว่าเออ แค่นี้เองเธอจะมาโอดควรเหรอ ลองย้อนคำนี้เข้าหาตัวเองนะคะ ทุกๆปัญหาที่เราเจอเนี่ย เราไม่ใช่เจอเพียงคนเดียว คนที่เจอหนักกว่าเราก็มีมากมาย แล้ววันนี้เราจะเติมพลังให้กับตัวเองยังไงอะ เราจะตั้งสติพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้กับมันยังไง อันนี้เป็นจุดสำคัญ นึกถึงชีวิตเรานะคะ อ๋อ ระฆังเตือนนะคะ คุณปู่อยู่ข้างๆ นึกถึงชีวิตยายจ๋าเนาะ อ่า ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลย เราก็ใช่เกิดมาจาก อ่า เขาเรียกว่า จากครอบครัวที่สบายนะคะ เราก็สู้ชีวิตมาตั้งแต่เกิด แต่เราภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่สอน อ่า พลังความจน แต่เรามีความรัก แต่เรามีความห่วงใย เรามีความเข้าใจกับพี่น้อง เราเปิดใจกอดกันได้ทุกเรื่องเรื่องทุกอย่าง กับพ่อแม่ กำลังใจและคำสั่งสอนของพ่อแม่ มันสร้างให้เรารู้จักว่า อ่า เป็นสิ่งที่เราภูมิใจได้นะคะ ทำในแบบที่เราทำไหว พ่อแม่ไม่เคยเอ่ยและบังคับยายจ๋าในสิ่งที่ยายจ๋าไม่อยากทำนะคะ แต่เขาจะบอกโดยแนวทางแล้วให้เราคิดตาม แล้ววันนี้ถึงยายจ๋าจะขาดพ่อไป แม่ก็ยังเป็นพลัง พี่น้องก็ยังเป็นกำลังใจ เป็นแสงสว่างที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราให้ย้อนกลับไปดูในสิ่งที่เรา สร้างขึ้นมานะคะ ทุกๆท่านเลย แม้ว่าเราสร้างขึ้นมาได้เล็กน้อย แม้ว่าเราสร้างขึ้นมา ไม่เทียบเท่ากับคนอื่น แต่จงจำไว้ว่านั่นคือความภูมิใจของเรา นั่นคือสิ่งที่เราสร้างมาด้วยตัวเรา อย่าดูถูกตัวเอง อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร นะคะ แล้วเราจะมีพลังสู้ต่อไป ชีวิตเนาะแต่ละคนนะคะ อ่า เขาเรียกว่ามัน มัน คนละอย่างคนละแนวทาง เพราะฉะนั้นเราจงสร้าง สิ่งภูมิใจให้กับตัวเองให้มากๆ และเก็บสิ่งสำเร็จเล็กๆ สิ่งที่เราเคยสำเร็จเคยได้ เคยมีและทำให้กับคนที่เรารักได้ แล้วรู้สึกมีความสุขในใจ ดึงมันขึ้นมาเป็นพลังนะคะ ดึงขึ้นมาเป็นกำลังใจเพื่อให้กับตัวเรามีพลังสู้ต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ ยายจ๋าก็ขอฝากความสุขเนาะถึงพี่น้องทุกๆคนนะคะ สู้ๆค่ะ ชีวิตมีไว้เพื่อสู้เนาะ ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันไป แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้โอกาสตัวเอง อย่าลืมเติมพลังและกำลังใจตัวเอง อย่าลืมคิดถึงสิ่งดีๆที่เรามีนะคะ อย่าเสียเวลา เนาะ ห่วงแต่วิ่งหาสิ่งที่ขาด กอดสิ่งที่มีไว้ แล้วสร้างกำลังใจให้กับตัวเราสู้ต่อไปค่ะ มามากินต่อนะคะ สุดท้ายนี้มากินต่อนะคะ อืม พูดแล้วก็ติดลมนะคะพี่น้องจ๋าสู้ๆนะคะ อืม ชีวิตมีไว้เพื่อสู้ ชีวิตมีไว้เพื่อกินแซ่บๆนะคะ อยากกินอะไรก็หาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กิน <laughs> หมดจานแล้วนะคะ อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะ เดี๋ยวมาต่อด้วย นี่เลย แก้เผ็ดนะคะ เอามาอิ่มหมดจานเลยอะเกลี้ยงหนองเลยนะคะวันนี้ ทำงานบ้านหน่อยนะคะ ตื่นเช้ามายุ่งๆเนาะ เดี๋ยวบ่าย ลุยอาหารสามีต่อนะคะ อืม ปิดท้ายด้วย กีวีหวานหวาน มาจ้าพี่น้องจ๋า อืม ยายจ๋าไม่ค่อยเน้นขนมหวานนะคะ อืม นานๆจะกินทีแต่ว่าผลไม้นี่จะขาดไม่ได้เนาะ หลังอาหารเป็นเขาเรียกว่ากิน ช่วยย่อยอาหารอย่างดีนะคะ อย่างกีวีนี่ก็วิตามินสูงเนาะ ทุกทุกท่านก็รู้กันดีอยู่แล้วเนาะ อืม ยังเผ็ดอยู่เลย แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า อืม โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ อากาศหนาวๆแล้ว เมืองไทยก็ ฝนตกมากเลยตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามยายจ๋าเนาะ พี่ ท่านที่เข้ามาชมวิดีโอใหม่นะคะ จะได้รับชมและติดตามชีวิตอีแจ๋วปากแดงนะคะ จากเบลเยียมเนาะ ยายจ๋าเด็กเขาค้อนะคะ สวัสดีค่ะ